สวัสดีครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับ เข้าสู่รายการ GP Channel ครับกับ พันธุ์มันสำปะหลังนะครับ พันธุ์พวงเพชรนะครับ วันนี้ พันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรนะครับ อายุ 30 วันนะครับว่าจะมี นะครับการเจริญเติบโตอย่างไรนะครับ หลังจากที่เราได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ 4T นะครับในการ แช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ ก่อนที่จะนำมาปลูกนะครับ เราก็พาคุณผู้ชมนะครับ มาตะลุย สวนนะครับ วันนี้เราอยู่กับพันธุ์ พวงเพชรนะครับ มาดูลักษณะของพันธุ์พวงเพชรครับ ใบนะฮะจะออกกลมๆนิดนึงนะครับ ตีวงกว้างกลมๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีอายุประมาณ 30 วันนะครับ 30 วัน นะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาตะลุยนะครับสำหรับ สวนมันสำปะหลังนะครับนี่นะครับป้ายนะครับนี่ครับ เป็นพันธุ์พวงเพชรนะครับที่ เราแช่นะครับท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ โดยการใช้ 4T นะครับในการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ เพื่อที่จะทำให้ต้นมันสำปะหลังของเรานั้น มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ และก็ ไม่ แห้งนะครับไม่มีผลกระทบนะฮะต่อต้นมันในการที่จะทำให้ต้นมันนั้น นะครับ ไม่เกิดได้นะครับ นั่นก็คือเป็น อีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับในการที่จะ ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ก็ขอแนะนำสำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่นะครับ ในการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ขอแนะนำให้แช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังก่อนนะครับ เพราะถ้าไม่แช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังอาจจะทำให้ นะครับต้นมันสำปะหลังของเรานั้นนะครับ เกิดการเสียหายได้นะครับ หรือ อาจจะไม่เกิดก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะ เรามาดูสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ <coughs> นะครับ เป็นสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ ซึ่งเราได้มาในลักษณะที่ เอาง่ายๆนะครับ เราก็ไปซื้อมาปลูกเหมือนกันนะฮะ เป็นปีแรกนะฮะที่ GP Channel นำมาปลูกนะครับสำหรับพันธุ์พวงเพชร ก็ได้มาครับเนี่ยดูลักษณะต้นนะครับเนี่ยจะเป็นท่อนที่อยู่ระหว่างนะครับ เป็นท่อนปลายของลำนะฮะเป็นท่อนปลายของลำที่ เราจะนำมาปลูกนะครับเนี่ย นะครับ เป็นท่อนปลายนะครับ เพราะว่าจะไม่โตนะครับตรงนี้นะเนี่ยลำเล็กๆนะฮะเรานำมาปลูกเป็นท่อนปลาย แต่เรานำไป แช่ท่อนพันธุ์นะครับสำหรับท่านใดที่ ดูคลิปผมก่อนหน้านี้นะครับ ไปดูคลิปผมก่อนหน้านี้ ผมจะ พาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นท่อนปลายก็สามารถที่จะแตกกิ่งได้นะครับ1 2 3เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะแตกกิ่งได้ทั้ง3กิ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอยู่ในช่วงของท่อนกลางนะฮะเนี่ย ท่อนกลางนะครับเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่เป็นท่อนเง่าเท่าไหร่ครับจะเป็นท่อนกลางอยู่นะครับลักษณะท่อนก็ ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าดูครับดูความเจริญเติบโตดู เนี่ยนะครับการแตกกิ่ง คืออุดมสมบูรณ์นะครับมาดูท่อน อันนี้น่าจะเป็นท่อนเง่านะครับเนี่ย นี่ครับก็อุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์ แตกกิ่งได้อย่างสวยงามนะครับแตกกิ่งได้อย่างสวยงาม นะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นกัน นะครับ เป็นพันธุ์พวงเพชรนะครับพันธุ์นี้ นะครับ ก็เป็นลักษณะหัวรอบด้านนะครับหัวรอบต้นนะครับอันนี้แตกสี่กิ่งเลยนะครับอันนี้เป็นท่อน <coughs> เขาเรียกว่าท่อน เง่านะครับนี่ นะครับนี่นะครับแตกสี่กิ่งนะครับตรงนี้ นะครับก็อุดมสมบูรณ์ครับสวยงามนะฮะ นี่นะครับอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ ก็พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ10ไร่นะฮะ10ไร่นะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ10ไร่เป็นพันธุ์ที่ผมใช้เป็นพันธุ์พวงเพชรนะครับ ลักษณะหัวก็จะเป็นหัวใหญ่หัวรอบด้านนะครับและก็หัวดกนะครับมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ แป้งเยอะนะครับสำหรับพันธุ์นี้จะเยอะกว่าอีแดงนะครับสำหรับพันธุ์พวงเพชร นะครับท่านใดที่สนใจนะฮะก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ 0970250279 แต่ตอนนี้ยังไม่มีสายพันธุ์นะฮะแต่ต้องรอนู่นแหละครับตอนที่เขาเจริญเติบโต ไปนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ฉีด 4T นะครับอันนี้ก็คือเป็นแค่ แช่ 4T มานะครับเป็นการแช่ 4T มาแล้วก็นำมาปลูกเฉยๆนะครับแต่ยังไม่ได้ฉีด เดี๋ยวต่อไปเราจะนำมาฉีดนะฮะฉีด 4T นะครับ นี่มาดูลักษณะต้นนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ เราก็แค่ใช้ 4T ในการแช่ท่อนพันธุ์แค่นั้นเองนะครับ ใช้ 4T ในการแช่ท่อนพันธุ์แค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ในส่วนของ การใส่ปุ๋ยนะครับยังไม่ได้ใส่นะครับนี่ ต้นนี้อยู่ที่ประมาณ2ต้นแต่ว่าอุดมสมบูรณ์นะครับแข็งแรงนะครับมันก็ จะเข้าประมาณ1เดือนแล้วล่ะนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ผมจะใช้ 4T นะครับในการฉีดพ่นนะครับใช้ 4T ในการฉีดพ่นคือผมจะไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ คือจะไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับจะใช้ 4T อย่างเดียวเพราะว่า 4T นะครับเป็นปุ๋ยทางใบ นะครับ 4T เป็นปุ๋ยทางใบแล้วจะช่วยทำให้ต้นมันของเราเนี่ยนะครับเจริญเติบโตได้เร็วนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมันสำปะหลังของเรายังรากไม่เยอะเท่าไหร่นะครับยังรากไม่เยอะเท่าไหร่ นะฮะก็จะเลย จะเอา 4T มาฉีดคุมดูนะครับในส่วนของการเร่งต้นเร่งใบนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ นะครับเนี่ยนะครับการหนีหญ้าเนี่ยนะครับ บางคนสอบถามมาว่าปลูกยังไงนะครับหญ้าไม่มีนะครับก็คือที่เห็นที่หญ้าไม่มีก็เพราะว่าเราใช้ยาคุมหญ้านะฮะยาคุมหญ้านะครับไว้ตั้งแต่เริ่มต้น อย่างที่บอกตั้งแต่คลิปที่เราปลูกนะครับเราใช้ยาคุมหญ้าซูมิโซย่านะครับในการฉีดคุมหญ้า นะครับ คุมมันก็จะคุมได้อยู่ที่ประมาณ90วันนะครับหรือว่า3เดือน เพราะว่าหลังจากที่มันสำปะหลังของเราอายุ3เดือนแล้วนะครับมันสำปะหลังของเรานั้นนะครับจะโต เป็นแบบก้าวกระโดดนะฮะใครที่รักษาดีดูแลดีก็ดีไปนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่รู้ขั้นตอนในการรักษาดูแลก็ นะครับก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้นะครับติดตามช่อง GP Channel ได้นะครับว่าวิธีการขั้นตอนการปลูกเริ่มต้นปลูกการดูแลการใส่ปุ๋ยการฉีดยาเนี่ยนะครับมีขั้นตอนทุกๆขั้นตอนนะครับให้กับคุณผู้ชมที่ รับชมนะครับเขาเป็นการบอกเทคนิคดีๆสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรของเรานะครับนี่ครับ อันนี้คือใช้โฟร์ทรีในการแช่ท่อนพันธุ์แต่เรายังไม่ฉีดนะฮะ นี่ครับเป็นพันธุ์พวงเพชรนะฮะพันธุ์พวงเพชรใช้โฟร์ทรีในการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะฮะเป็นพันธุ์พวงเพชรนะฮะ ใช้นะครับในการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ 4T นะครับไม่ว่าจะเป็นการแช่ท่อนพันธุ์ การนำมาฉีดนะครับหรือว่าเป็นการสูตรระเบิดหัวนะฮะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 0970250279 นะครับ 0970250279 นะครับรายการ GP Channel นะครับก็เป็น คลิปนะฮะเกี่ยวกับมันสำปะหลังของเรานะครับนี่ครับ มองดูรอบๆนะครับโอ้โหนะครับกำลังโตเลยทีเดียวครับมันอายุ 30 วันนะครับพันพวงเพชรนะครับพันพวงเพชรนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมนะฮะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ กับโปรโมชั่น 4T นะครับ1ซอง 1ซองสามารถใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 15-20 ไร่นะครับ ผสมน้ำได้ 800 ลิตรนะครับอยู่ที่ราคาเพียง600 บาทเท่านั้นนะครับ อัตราการใช้นะฮะ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ1ซองก็ใช้ได้ 15-20 ไร่นะครับ และก็โปรโมชั่น3ซองนะฮะ3ซอง 1,500 บาทนะฮะ3ซอง 1,500 บาทนะครับ หรือว่าท่านใดที่ปลูกเยอะๆนะครับก็จะเป็น1กล่องนะ1กล่อง10ซองนะครับเพียง 4,500 บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าจะเป็นอะมิโนแบ็กขวดเล็กนะครับเพียง600 บาทนะครับใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 4-5 ไร่นะครับหรือว่าจะเป็นอะมิโนแบ็กขวดใหญ่นะครับ เพียง 1,900 บาท 1,700 บาทนะตอนนี้ลดแล้วนะครับ ก็สามารถส่งสั่งซื้อได้นะครับ 0970250279 นะฮะ 0970250279 นะครับรายการ GP Channel นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ